Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend. Make it bold. Make it happen. Make it blend.
กด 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 สวัสดีวัยรุ่น และวันนี้เราอยู่ในรายการ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สายหลอนแค่อยากเล่า ตอนที่หนึ่งร้อยแปดกันแล้วเอ้ยหนึ่งร้อยแปดกันแล้ว นะวัยรุ่น เออ คนต่อไป สึชิมะโยชิโกะนะครับ วงของเธอ อากวา ยูนิค อ่านไม่ออก
Unit Guilty Kiss.
หน่วยจูบผิด
ผู้ให้เสียงพากย์โคบายาชิไอกะ โรงเรียนของเธอ โรงเรียนสตรีอุราโนะโฮชิ เธออยู่ปีที่หนึ่งนะครับ วันเกิด สิบสาม กรกฎาคม ราศีกุม เอ้ย ราศีกรกฎ ไอ้สัตว์ กรกฎใช่ไหม เออ ใช่ใช่ กรุ๊ปเลือด โอ ส่วน เอ้ย สัดส่วนร่างกาย ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก อก เจ็ดสิบเก้า เอว ห้าสิบแปด สะโพก แปดสิบ สัญลักษณ์ของเธอ ปีศาจนะครับ ปีศาจ สีของเธอ สีเทาเข้มนะครับ งานอดิเรก แฟชั่นมาร แฟชั่นมาร <laughs> ปีศาจนะครับ ชอบกินช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ไม่ชอบกินส้ม <laughs>
เข้ากับทากามิจิกะไม่ได้
แนะนำตัวของเธอ จาก
All Stars.
ดาวทั้งหมด
ชั้นม สี่ โรงเรียนสตรีอุราโนะโฮชิ ชอบแต่งตัว เอ้ยไม่ใช่ ชอบแต่งตัวแนว มันก็ถูกแล้วนี่หว่า แนวปีศาจน้อย เรียกตัวเองว่านางฟ้าตกสวรรค์ โยฮาเนะ เกิดที่เมืองนูบาชิ เป็นคนร่าเริงสดใสไม่กลัวอะไร เซนส์ดี และฉลาด แต่ไร้ดวงสุดๆ ไปไหนมักเกิดปัญหาแบบไม่คาดคิด ไม่ชอบให้เรียกว่าโยชิโกะ นามของเราคือโยฮาเนะ นางฟ้าบาปเน่าผู้ถูกขัง เอ้ย ผู้ถูก ผู้ถูกขับไล่จากสวรรค์ตกลงมาเป็นปีศาจ อย่าขำสิ ถ้าดูถูกโยฮาเนะละก็เดี๋ยวสาปด้วยคำสาปน่ากลัวซะหรอก ดูยังไงก็เป็นแค่นักเรียนหญิงม.ปลายเหรอ เอเหอะ เป็นแค่มนุษย์จะไปรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงได้ยังไงกันเล่า นี่เป็นแค่ร่างจำแลงเท่านั้น ถ้าได้เห็นร่างจริงหัวใจของเธอจะตกอยู่ในมือของโยฮาเนะในพริบตาแน่ แล้วก็ซื่อ ชื่อ ชื่อซึชิมะ โยชิโกะ นั่นก็แค่เอาไว้ให้เข้ากับร่างนี้เท่านั้นแหละ ห้ามเรียกเรียก ห้ามเรียกที่อื่นนอกจากที่สาธารณะ <laughs> ห้ามเรียกที่อื่น เดี๋ยวนะ ห้ามเรียกที่อื่น ห้ามเรียกที่อื่นนอกจากที่สาธารณะ <laughs> เข้าใจไหม ฉันเริ่มเป็นสกูไอดอลเพื่อเพิ่มจำนวนลิสเตอร์เดมอน แต่มันค่อนข้างสนุกเลยล่ะ ช่วยกันแต่งเพลงกับเพื่อนๆและฝึกซ้อมเพราะฉันไม่ค่อยมีประสบประสบการณ์ได้ พยายามไปพร้อมกับคนอื่นแบบนี้สักเท่าไหร่ การแสดงที่จะเริ่มต่อไปนี้เหมือนจะได้ร่วมร่วมแสดงกับสกูไอดอล
คน
อื่นๆใช่ไหมล่ะ จะออกมาเป็นแบบไหน แม้แต่โยฮาเนะผู้นี้ก็จินตนาการไม่ได้เหมือนกันแต่การได้ท้าชิงโชคชะตาแบบนั้นกับเพื่อนๆกับอควานั้นก็ไม่เลวเลย คอยดูอยู่ข้างๆ เอ้ย คอยดูอยู่ข้างๆ เออ ถูกก็ได้ว่าอะไรวะ จนถึงวันที่ดวงวิญญาณทุกดวงบนโลกตกเป็นทาสของเราด้วยล่ะ สีแท่งไฟของเธอ สีเทาเข้มนะครับ ลายเซ็นลายเซ็นผมก็ขึ้นให้เหมือนเดิมนะครับ แต่คนนี้ค่อนข้าง <laughs> overact นิดนึงนะครับ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe